สวัสดีค่ะ วันนี้ Raandee พาทุกท่านมาร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีบรรยากาศดีที่สุดร้านหนึ่ง กับร้านที่มีชื่อว่า Yakiya ยากินิคุเฮาส์ค่ะ ร้านยากิย่าร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีโลโก้เด่นสะดุดตาเป็นรูปวัวสีแดง ภายในร้านยากิย่าเขาก็ตกแต่งร้านออกมาเรียบง่าย แต่ดูดีในสไตล์ modern Japanese โทนสีก็เป็นโทนแบบสบายๆเย็นๆ โต๊ะและเก้าอี้ก็นั่งสบาย เหมาะกับการนั่งรับประทานอาหารมากๆ ทั่วทั้งร้านเนี่ยก็ถูกตกแต่งด้วยของและศิลปะแบบญี่ปุ่น ช่วยสร้างบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นได้ดีทีเดียว ไม่ว่าจะเลือกนั่งมุมไหนก็จะซึมซับบรรยากาศได้ดี ช่วยเพิ่มอรรถรสในการทานยิ่งขึ้นไปอีก พูดแล้วก็หิวค่ะคุณผู้ชม ทางยากิย่าเขาก็เตรียมเนื้อที่คัดมาแล้วเป็นอย่างดี พร้อมทั้งเมนูอาหารหลากหลายไว้คอยต้อนรับ ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเมนูเนื้อจานแรกที่แนะนำเป็นเมนูเนื้อมัตสึสกะของแท้จากญี่ปุ่น เป็นเนื้อพิเศษที่คงรู้ถึงความพิเศษของมันกันอยู่แล้ว ทางร้านนำมาหมักเกลือแล้วสไลด์มาเป็นชิ้นใหญ่ ถูกแบ่งออกมาเป็นชิ้นพอดีคำ นำไปย่างให้สุกกำลังดี เพียงกัดเข้าไปมันที่แทรกอยู่ตามเนื้อก็จะแตกออกมา ทำให้เนื้อนุ่มฉ่ำ จะทำให้คุณรู้ว่าเนื้อนุ่มที่ละลายในปากนั้นเป็นยังไง น่าจะถูกใจคนที่ชอบทานเนื้อกันเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็มาเอาใจคอเนื้อกันต่อด้วยเนื้อวัวซุปเปอร์วากิว เนื้อวัวสีแดงสดน่ารับประทาน ไขมันที่แทรกอยู่ในชิ้นเนื้อทำให้เนื้อวากิวมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเนื้อลายหินอ่อน ส่วนเรื่องของรสชาติก็ไม่ต้องพูดถึง ทั้งนุ่มทั้งหอม น่ารับประทานมากๆค่ะ จานต่อมาคนที่ไม่ทานเนื้อต้องชอบ กับเมนูเนื้อหมูดำคุโรบุตะ ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดของเนื้อหมูความโดดเด่นเนี่ยอยู่ตรงที่มีไขมันสีขาวแทรกอยู่ตามชั้นของเนื้อคล้ายกับเนื้อวัว ทำให้เนื้อหมูนี่มีความนุ่มเป็นพิเศษ อร่อยมากๆค่ะ นอกจากเนื้อแล้ว ที่นี่ก็ยังจะมีเมนูอร่อยๆหลากหลาย ทานเนื้อกันมาเยอะแล้ว ก็หันมาเริ่มกันที่เมนูเบาๆกับสลัดผักสลัดะ สลัดผักสดราดน้ำสลัดแบบญี่ปุ่น เป็นอีกเมนูเพื่อสุขภาพที่น่าทานมากๆค่ะ เมนูต่อมาเป็นเมนูซุปเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าสอดไส้เนื้อหมูคำโตๆ ใส่มาในซุปใสๆ รสชาติกลมกล่อม ตักเกี๊ยวเข้าปากแล้วซดน้ำซุปร้อนๆ ทานแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยล่ะค่ะ จากนั้นก็มาอร่อยกันต่อกับเมนูซุปเนื้อรสอร่อย ในซุปมีทั้งเนื้อชิ้นใหญ่ ไข่โรยหน้าด้วยงาขาวและผักอีกมากมาย เพิ่มความเข้มข้นด้วยน้ำพริกเผา บอกได้เลยว่าต้องสั่งมาทานให้ได้ค่ะ แล้วก็หันมาที่เมนูข้าวผัดกระเทียมรสชาติกลมกล่อมที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นของกระเทียมและเนยยั่วน้ำลายมากๆค่ะ จากนั้นก็มาปิดท้ายด้วยของหวานแสนอร่อยอย่างเมนูวาฟเฟิลไอศครีมวานิลาวาฟเฟิลอุ่นๆจากเตาที่ถูกเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศกรีมวานิลาเย็นๆ ทานคู่กันมันช่างเป็นความหอมหวานที่ลงตัวแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีเครื่องดื่มอย่างชาเขียวผสมข้าวคั่วแบบไทยๆทำให้ชุ่มคอยิ่งขึ้น แถมกลิ่นยังหอมมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ใครที่มาเป็นกลุ่มแล้วอยากจะนั่งทานแบบส่วนตัวส่วนตัว ที่นี่ก็มีห้องส่วนตัวสไตล์ญี่ปุ่นไว้คอยให้บริการ ไม่ว่าจะมาแบบกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัว ก็ปิ้งย่างกันได้แบบสบายๆ และแล้วก็มาถึงไฮไลท์ของทางร้าน นั่นคือบริเวณระเบียงชั้น 2 ของทางร้าน ที่ยังมีที่นั่งรับประทานอาหารแบบ open air นั่งทานกันไปมีลมพัดเอื่อยๆ ที่เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้สวยที่สุดอีกมุมหนึ่ง และถ้าหากไปในช่วงเย็นๆ ก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตก รับรองได้ว่าเป็นการทานปิ้งย่างที่มีบรรยากาศดีที่สุดเลยล่ะค่ะ ด้วยความพิเศษทั้งหมดนี้ ร้านดีจึงขอการันตีได้ว่าร้านยากิย่ายากินิคุเฮาส์เป็นอีกหนึ่งในร้านดีที่ต้องไปสัมผัสให้ได้ แต่ที่สำคัญอย่าลืมคลิกรับส่วนลดจากทางร้านดีก่อนนะคะ ก่อนกินทุกที่ร้านดีฟรีส่วนลดค่ะ
Raandee.com แหล่งรวมส่วนลดร้านอาหารชั้นนำ เพียงแค่คลิกเลือกร้านที่ถูกใจ กดรับส่วนลด นำไปแสดงที่ร้าน เท่านี้ก็อร่อยสุดคุ้มกับ Raandee.com หรือติดต่อ call center โทร 024381199